ปัญหาเรื่องความดันสูง ทำไมบางคนถึงเป็นความดันสูง 1. กินเกลือโซเดียมมากเกินไป ทำให้ร่างกายกักเก็บน้ำ เพิ่มแรงดันในหลอดเลือด 2. กินอาหารที่มีไขมันสูง ทำให้หลอดเลือดตีบตัน 3. ความเครียดสะสม ทำให้หลั่งฮอร์โมนคอร์ติซอล ซึ่งกระตุ้นให้หัวใจเต้นเร็วและหลอดเลือดหดตัว 4. ขาดการออกกำลังกาย ทำให้หลอดเลือดแข็ง และหลอดเลือดไหลเวียนยากขึ้น 5. การสูบบุหรี่และดื่มแอลกอฮอล์ บุหรี่ทำให้หลอดเลือดหดตัวและเกิดการอักเสบ ส่วนแอลกอฮอล์กระตุ้นให้หัวใจทำงานหนักขึ้น หลายคนก็อยากจะดีขึ้นและหายจากความดันสูง แต่ก็จะมักใช้วิธีที่ไม่ถูกต้อง เช่น 1. กินยาลดความดันแบบไม่มีวินัย หลายคนพึ่งยาลดความดันโดยไม่ปรึกษาแพทย์ หรือหยุดยาเองเมื่อมีอาการดีขึ้น ทำให้ความดันไม่คงที่ และเพิ่มโอกาสเสี่ยงโรคหัวใจและหลอดเลือด 2. งดอาหารหรือกินน้อยเกินไป ทำให้ร่างกายขาดสารอาหารสำคัญ เช่น โพแทสเซียม แมกนีเซียม ซึ่งจำเป็นต่อการควบคุมความดัน 3. การใช้วิธีลดน้ำหนักแบบสุดโต่ง เช่น ดีท็อกซ์ หรือการกินยาลดน้ำหนัก อาจทำให้ร่างกายอ่อนแอ และระบบไหลเวียนเลือดเสียสมดุล 4. ออกกำลังกายหนักเกินไปทันที ผู้ที่มีความดันสูง การเริ่มออกกำลังกายแบบหักโหม เช่น วิ่งเร็วหรือเวทหนักๆ อาจเพิ่มความเสี่ยงโรคหัวใจวาย และเส้นเลือดในสมองแตก บางคนงดกินเค็มอย่างเคร่งครัด อันนี้ข้อที่ 5 นะครับ แต่ยังบริโภคอาหารแปรรูป น้ำตาลสูง ไขมันอิ่มตัวสูง ทำให้ความดันไม่ลดลงเลย อันที่ 6 ก็คือความเครียด หลายคนโฟกัสแค่เรื่องอาหารและยา แต่ไม่ได้จัดการความเครียดที่เป็นตัวกระตุ้นให้ความดันเพิ่มขึ้น อันที่ 7 บางคนดื่มน้ำสมุนไพรบางชนิด หรือกินอาหารเสริมที่คิดว่าจะลดความดันได้ทันที แต่บางผลิตภัณฑ์อาจมีผลข้างเคียงที่ทำให้ความดันแย่ลง ทีนี้อาการของความดันสูงก็ไม่ดีขึ้น มีแต่จะทำให้แย่ลงกว่าเดิม ผมมีทางออกการแก้ปัญหาเรื่องนี้อยู่นะครับ ที่ไม่มีผลข้างเคียง เป็นธรรมชาติและทำได้ง่ายๆด้วย ทักมาหาผมนะครับ เดี๋ยวผมบอกวิธี เดี๋ยวผมช่วยครับ